ทีเด็ด เปิดแชทหลุดอ้างเป็นเพิร์ธ วีริณฐ์ศรา ก่อนเจอดราม่าล็อกกี้แฟนแจ็คสัน เจอดราม่าครั้งใหญ่ทันทีสำหรับนางเอกช่องวัน เพิร์ธ วีริณฐ์ศรา ตั้งกิจสุวนิชหลังจากไปร่วมคอนเสิร์ตแจ็คสันหวัง Magic Man World Tour 2022 และได้ขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่แจ็คในฐานะลัคกี้แฟน แต่งานนี้เจอดราม่าลัคกี้แฟนหรือล็อกกี้แฟน โดนวิพากษ์วิจารณ์มีการล็อกมงไว้แล้ว ต่อมาสาวเพิร์ธก็ได้ออกมาชี้แจงว่าตนนั้นบริสุทธิ์ใจจริงๆ เหตุการณ์วันนี้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่ได้มีการล็อกอภิสิทธิ์นี้ไว้ให้เพิร์ธ ล่าสุดชาวเน็ตงัดหลักฐานเด็ดที่เป็นแชทไลน์หลุดออกมา อ้างคุยกับสาวเพิร์ธที่มีการนัดแนะให้เธอนั้นแทรกตัวขึ้นมา ฝั่งอ้างว่าเป็นสาวเพิร์ธบอกว่าจะเดินแทรกเข้าไปแทนพี่เขาได้จริงๆใช่ไหมคะ คนตรงนั้นแน่นมากเลย จะดูน่าเกลียดไหม เลื่อนขึ้นมาแล้วนิดนึง อยู่ถัดจากพี่เขายืนไว้ให้ประมาณ2แถว แต่แก๊งข้างหน้ามองเราแรงและพยายามกันแขนให้ดันออกไป อีกฝ่ายบอกว่าเนียนๆไป ตอนคนลุกขึ้น เขาย้ำมาว่าพยายามเบียดเข้าไป ซึ่งแชทหลุดนี้สาวเพิร์ธจะว่าอย่างไรต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกครั้ง